สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันอาทิตย์ที่3มิถุนายนนะครับเดือนใหม่แล้วเมื่อวานนี้หายตัวไปหลังจาก เจอหวยสัญจรนะครับสัญจรสารคาม09ไม่มาบน ออกล่างแทนว่าสั้น แล้วก็เป็นเลขอั้นด้วยเนาะข้างบน272นะครับ ผ่านไปแล้วก็ลืมมันไปนะครับหวยลาววันนี้นะครับเรารวมนะครับ9โมงแล้ว เด่นนะครับ52มากับ3469นะครับ5มา52ครับ53 54 56 59นะครับผม2มา23ครับ24 26 29หลักร้อยดาวรวม8นะครับ852ครับ853 854 856 859 823ครับ824 826 829นะครับ3ชุดเน้นไปที่52นะครับ53แล้วก็23ครับ852ครับ853 823สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวัน เสาร์ที่3มิถุนายนนะครับใครตามก็ขอให้โชคดีขอให้3ตัวแตกตรงๆครับ